สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ เดี๋ยวพามาชมทีมงานดุ๊กดุ่ยดินด่วนครับติดตามกันต่อพี่น้องจากเมื่อวานครับ สามสิบไร่มาดูดิว่า นะครับนี่ สามสิบไร่นะครับนี่ ฝั่งนี้ด้วยนะท่านผู้ชม นะฮะตอนนี้ก็ น่าจะเหลือไม่กี่แปลงครับนี่ อยู่ข้างในสุดเลยนะ นู่นนะครับนู่น นี่นี่นี่ครับจานรวยกำลังทำการเกี่ยวอยู่นะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับอาจารย์รวยครับพี่น้องนี่ กับเจ้าเกษตรพัฒนาของทีมงานดุ๊กดุ่ยดินด่วนครับ สามสิบไร่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วท่านผู้ชมนะฮะก็เหลืออีกไม่เยอะครับ เหลือแถบๆตรงที่รถเกี่ยวอยู่นี่แหละนะครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ก็จะทำการย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ครับฝั่งนี้ก็เหลือแค่นี้ครับ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณสัก ได้ประมาณสิบกว่าไร่ครับ ป๋ารวยคนเดิมครับ กับเจ้าเกษตรพัฒนาคู่ใจ โอ้ที่อำเภอนางรองเช้านี้ลมแรงมากนะท่านผู้ชม ลมเย็นครับลมเย็นลมหนาวเรียกว่างั้นนะ ลมหนาวมาแล้วนะครับ โอ้ลมแรงจริงครับผู้ชมดูที่ ต้นยูคาครับ โอ้คนขับเกี่ยวข้าวโต้ลมหนาวเลยท่านผู้ชม ลมฉิวๆครับเกี่ยวเพลินๆครับ ท่านใดสนใจรถเกี่ยวข้าวก็ติดต่อทีมงานดุ๊กดุ่ยดินด่วนได้นะครับนะ ยินดีให้บริการครับ สายตรงสายด่วนเข้ามาได้ครับ ทีมงานดุ๊กดุ่ยยังมี ข้าวหอมมะลินะครับ รออีกประมาณร้อยไร่นะ นะครับต้องรีบเกี่ยวตัวสามสิบไร่ตัวนี้ให้จบก่อนนะ ก็จะไปประเดิมนอกบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ ประมาณร้อยไร่ครับ มีคิวพี่น้อง ถือว่ามีคิวยาวต่อเนื่องครับคิวงานของเรานะ โอ้จุดนี้ต้นไม้สามสี่ต้นเลยครับเนี่ย ต้องเกี่ยวหลบต้นไม้นะอาจารย์รวยนะ แปลงนี้ มีน้ำ มีเลนนะครับ ทั้งน้ำทั้งเลนเลยแปลงนี้ โอ้จานรวยถอยยาวเลย จานรวยมุดต้นไม้เกี่ยวอีกแล้วท่านผู้ชม นาหลายๆไร่นี่ ถ้าเราเอาต้นไม้ไว้สักต้นสองต้นนี่ก็จะดีนะครับ ถือว่ามีร่มครับเวลาเราทำนาเราหว่านปุ๋ย หรือว่าเรามาหว่าน ข้าวหว่านอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ได้พักพิง ตรงที่ร่มไม้นี่แหละท่านผู้ชมนะครับถ้าเอาออกหมดนี่ เวลาช่วงแดดๆที่เราทำนานี่ ไม่มีร่มนี่โอ้ หาที่อยู่ไม่มีครับนะครับชาวนาต้องการร่มมากที่สุดนะครับ ไว้เป็นที่พักพิงนะครับสำหรับเวลาช่วงที่พักผ่อนนะท่านผู้ชมนะครับ นี่มีร่มอย่างนี้เราก็อาศัยร่มนี่แหละครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะท่านผู้ชมนะ ต้นไม้มีในนาก็เอาไว้บ้างนะครับอย่าไปเอาออกหมดนะครับ บางท่านอาจจะไม่เอาไว้เลย เพราะว่ามีต้นไม้แล้วข้าวไม่งามนะครับข้าวไม่สวยนะ ก็เอาไว้บ้างครับไม่ใช่ว่า จะเอาออกซะหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวจานรวยเก็บแปลงนี้เสร็จน่าจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชม ประมาณสิบกว่าไร่ครับก็เดี๋ยวลุยกันต่อ ตอนเย็นก็น่าจะได้ย้ายนะ มีคิวงานรอประมาณร้อยไร่ครับ มีต้นไม้นี่เราต้อง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ แบบไร่แทงรอบๆเอานะครับไร่เกี่ยวรอบๆเอานะ เกี่ยวยาวไม่ได้เกี่ยวเป็นหน้าไม่ได้นะต้อง ค่อยๆทิ่มเอาครับ ต้องมีเทคนิคนะคนขับนะท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นไม้เยอะจัดครับทั้งบนทั้งข้างทั้งล่างเลยครับนี่ นี่ครับก็ไล่แทง แทงเอาข้าวไปเรื่อยๆครับ ไล่ทิ่ม นะครับแถวแถวโคลนต้นไม้ท่านผู้ชม เกี่ยวตรงจุดที่มันยากก่อน เอ๊ะไม่มีคนเก็บแถวแถวจุดที่มันเอายากๆนี่จะ เอายังไงเนาะนี่จะทิ้งเลยเปล่าครับไม่รู้นะ เอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับแถวแถวโคลนต้นไม้ท่านผู้ชม แม่ตรงจุดนี้ที่มีต้นไม้นี่ใช้เวลาเหมือนกันนะพี่น้อง ใช้เวลาพอสมควรนะจุดนี้ครับ โอ้ถ้าเกี่ยว แบบไม่มีต้นไม้ถ้าสัก สักไร่หนึ่งนี่ผมว่าเสร็จแล้วนะ อันนี้จะเสียเวลาหน่อยท่านผู้ชมนี่ ทำใจครับ อาจารย์รวยได้มาหน้าตรงแล้วท่านผู้ชม เจอข้าวล้มครับจุดนี้ เอ๊ะไม่เห็นมีข้าวออกเลยนะด้านบน มีนิดหน่อยครับ นี่ครับต้องอ้อมตีวงนะท่านผู้ชมนะ ต้องหาเหลี่ยมเอาครับที่โคลนต้นไม้นี่ เกี่ยวยากครับถ้าเก็บละเอียดจริงๆนี่ใช้เวลานานมากนะผมว่านะ ดูดิ ยังแต่มุดอยู่เลยอาจารย์รวยอ่ะ ตรงไหนเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องก็ได้อาจารย์รวยเอ้ย ข้างในน่ะมุดไปไม่ได้หรอกข้างในน่ะ จุดไหนยากๆที่ไม่มีเจ้าของนามาเก็บให้นี่ก็ อันตรายครับไม่ต้องเสี่ยงนะ ถ้าไปโดนต้นมงต้นไม้โดนโคลนต้นไม้โดนรากไม้เอานี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปากเสียหายมานี่ยุ่งเลยนะ น่าจะหมดแล้วมั้งนี่ มาแล้วจานรวย น่าจะเหลือแค่ ริมริมคันนาท่านผู้ชม ริมคันนาครับจุดนี้ เหลืออีกไม่เยอะครับนี่ หน้าสุดท้ายครับอาจารย์รวย จุดนี้ไม่ค่อยมีข้าวเท่าไหร่นะริมต้นไม้ริมคะนานี่ ข้าวบางครับ ข้าวบางล้มจมน้ำนะผู้ชม เกษตรพัฒนาพี่น้อง แปลงสุดท้ายแล้วจานรวยครับ สามสิบไร่ส่งงานพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับนี่ นู่นแหละครับจากด้านบนนู่นมาเลยนะนู่นนู่นต้นไม้ไกลๆนะครับ จากที่ผมถ่ายเมื่อวานนะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยครับ